โอเค ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะ วันนี้มาพบกับ AN Channel วันนี้ AN จะมาพาทุกคนมาหา อ่า คริปโตทุกคนจากเว็บเว็บนี้เลย อ่า ตอนแรกถ้าเรากดเข้ามาใช่ไหม แล้วมันก็กดอันแรกเลย แล้วเราก็กดเล่นได้เลยทุกคน อ่า เล่นประมาณนี้ทุกคนนี่ ทำประมาณนี้เลย เนาะ ก็ทำไปเรื่อยๆเนาะ จากนั้น อ่า ทำจนหมดอ่ะทุกคน อืม ก็จิ้มจิ้มไปเรื่อยๆ อืม สองอันขึ้นไปทุกคนถึงจะจิ้มได้เนาะ แต่ถ้าไม่ถึงสองมันก็จะไม่ให้จิ้มนี่ ก็ประมาณนี้ อ่า พอหมดแล้วมันก็จะตัดจบไปเลย แบบนี้เนาะ อ่ะ จากนั้น เดี๋ยวเอ็นจะเข้าไปดูหน้าแรกให้ อ่ะ อันนี้ขอออกก่อน อ่ะ พอถึงหน้านี้แล้วใช่ไหมทุกคน จากนั้นเรากดตรง wallet ตรงนี้เลยค่ะ อันที่สามนะทุกคน อ่ะ จากนั้นก็กดข้ามนี่ไป นี่ทุกคนให้เราเอา อ่ากระเป๋า อ่า อีเมลของกระเป๋า Coinbase อะมาใส่ตรงนี้นะทุกคน อันบนสุดเลย แล้วก็เลื่อนลงมา เคลมของเขาทุกคนนี่ สูงสุดทุกคนเห็นไหม โฆษณาเยอะจริงๆเลย อ่ะ รอมันให้กดออก อ่ะ พอกดออกปุ๊บ ล่างสุดทุกคนกดคำว่าเคลมตรงนี้ได้เลย ตรงนี้ทุกคน ถ้าใครอยากถอนก็ถอนได้เลยนะ แต่เอ็นยังไม่ถอนดีกว่าเนาะ อ่ะ วิธีการทำงานเขาก็มีอยู่ประมาณนี้เลยทุกคน ก็ไม่มีอะไรมากมายเลย แค่สองอันนี้นะทุกคน อ่ะ ส่วนอันนี้เป็น อ่า การเชิญเพื่อน แล้วอันนี้ก็เป็นการเข้าเว็บไซต์ของเขา อันนี้ก็เป็นเพจทุกคนว่ากิจกรรมต่างๆมันลงยังไงอะไรยังไงเนาะ อ่ะ เดี๋ยวลิงก์นี้เอ็นจะทิ้งไว้ใต้คลิปแล้วกันเนาะ เดี๋ยวมาเจอกันต่อไปวันพรุ่งนี้ โอเค บ๊ายบาย